ประจำนะคะ ของโปรดเด็กๆ ไปสิขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันค่ะปีใหม่นี่จะหยุด
โอเคเนาะ หนูหยุดกี่วัน
3 1 1 2
อ๋อ
หนูขอช่อง YouTube หน่อย
YouTube พี่อ้อยใช่ไหม คนสวยเขาขายทุกวันนะคะ เดี๋ยวนะ เบอร์โทรดับปิ้งชีสนะคะ เป็นร้านประจำเราค่ะทุกคน ช่วยเอาเขย่า โอเคค่ะ คลุกเลย เขย่าชีสเด็กๆชอบ เขย่า
กินง่าย
แล้วเราก็แยกซอส น่ากินมากของ วันเสาร์นะจ๊ะ น้องอ้อยก็พาน้องโนไปซื้อตุ๊กตานะจ๊ะ จับฉลากปีใหม่ มื้ออื่น 27 ธันวาคม 2565 นะจ๊ะ ก่อนหยุดปีใหม่ แล้วก็สิจัดการห่อของขวัญให้นาง ไปแลกของขวัญกับหมู่นะจ๊ะ งบไม่ต่ำกว่า 200 บาทนะจ๊ะ น้องอ้อยซื้อตุ๊กตามา 200 กว่าบาท แล้วก็สิจัดการห่อตุ๊กตานะจ๊ะ ใส่กล่องของขวัญนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า กล่องของขวัญนะจ๊ะ สำหรับให้น้องโนไปจับฉลากพรุ่งนี้ เราก็จะไปกินอาหารกลางวันกับเพื่อนๆ คุณแม่สั่งเฟรนช์ฟรายเขย่าชีส ปาปริก้าบาร์บีคิวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ น้าอ้อยพากินพาเลาะนะจ๊ะ Eat and Travel นะจ๊ะ น้าอ้อยสิพากินเฟรนช์ฟรายเขย่าชีสนะจ๊ะ อยู่ปั๊มปตท.เนินกระปอกนะจ๊ะ น้าอ้อยเป็นลูกค้าประจำนะจ๊ะ เด็กๆที่บ้านชอบ น้าอ้อยไปสั่งเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆนะจ๊ะ เด็กๆม.2 นะจ๊ะ น้องเพิ่นสิส่งให้มื้ออื่น 11 โมงนะจ๊ะ น้ำอ้อยเอา 20 ถ้วยนะจ๊ะ น้องแถมให้นะจ๊ะ กะบ่พลาด น้ำอ้อยซื้อมากินเองนะจ๊ะ เฟรนช์ฟรายเขย่าผงชีสค่ะ แล้วก็มีซอส แล้วก็มีซอสราดนะจ๊ะ แต่เราไม่ได้ให้น้องราดมาให้นะจ๊ะ เราก็กินแบบนี้เลย จิ้มซอส ไปซิมนะจ๊ะ ร้อนๆอยู่เลยเด้ กลับมากินที่บ้านค่ะทุกคน เด็กๆเลี้ยงปีใหม่กันนะจ๊ะ น้ำอ้อยสิให้เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ไลน์ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะจ๊ะ สั่งน้องได้ น้องขายทุกวันจ้ะ 8 โมงถึงประมาณ5 โมงครึ่งนะจ๊ะ บางวันก็ 5 โมงเย็น อร่อย เฟรนช์ฟรายกับเด็กน้อยเนาะจ้ะ เราไปไหนเราก็จะไม่พลาดสั่งเฟรนช์ฟราย อันนี้คือซอสนะจ๊ะ ชีส อร่อย มื้อให้น้องไปส่งอยู่โรงเรียนนะจ๊ะ โรงเรียนอุดมวิทยานุกูล ให้น้องไปส่งให้จ้ะ เพราะน้องอ้อยติดธุระ ให้เด็กๆจับฉลาก วันสุดท้ายนะจ๊ะ ก่อนปิดปีใหม่ นึกหยังบ่ออก ก็เลยสั่งเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆ แล้วก็น้องเอาใจสายชีส ดิปปิ้งฟรายค่ะ ก็จิ้มซอสกับแซ่บนะจ๊ะ ว่าคลุกผงแบบเยอะๆอะ อร่อย เอาใจเด็กๆ เฟรนช์ฟรายนี่กินได้ทุกวัยเนาะจ๊ะ เด็กโต ผู้ใหญ่ เด็กๆชอบ ถ้าเราคลุกผงมันก็สิอร่อยด้วยรสชาติกว่าเนาะจ๊ะ ถ้าไม่คลุกก็อร่อยอีกแบบ โรยเกลือ อร่อยค่ะทุกคน มื้ออื่นเด็กน้อยคือสิดีใจเนาะจ๊ะ แต่ว่าผู้ปกครองก็ช่วยกันออกตังค์นะจ๊ะ ค่าขนม น้ำอัดลม แล้วแต่ผู้ปกครองนะจ๊ะ ว่าจะซื้ออะไรให้เด็กๆกินนะจ๊ะ กินเลี้ยงก่อนปีใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าน้องโน่เรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาล 1 จนถึง ม.2 อร่อยค่ะทุกคน สำหรับคลิปรีวิวเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ เฟรนช์ฟรายปั๊ม ปตท. นะจ๊ะ เนินกระปอก ก่อนถึงเนินกระปอก ก่อนถึงโรบินสันค่ะ โรบินสันบ้านฉางค่ะ ระยอง น้อยก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ๊ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย